สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยรวมให้นะคะ วันที่ 11 นะคะฮานอยรวม ผลที่ออกฮานอยวันที่ 10 นะคะ แอดให้นะคะ หลุดไปนะคะ ที่แอดจับคู่ให้นะคะ แต่ก็เข้าตัวเน้นตัวฟันนะคะ แอดฟันรูด 1 กับ 3 นะคะ ก็เข้าแต่ 3 นะคะ แต่ก็ถึงเล่นไปก็ไม่คุ้มค่ะ ก็มันเข้าติดๆมา 3-4 วันติดแล้วนะคะ เข้าตรงๆทั้งตรงทั้งกลับนะคะ เข้าทั้ง2นอย3นอยบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องมีหลุดบ้างใช่ไหมคะ มาดูแนวทางวันที่ 11 นะคะ แนวทางฮานอยรวมนะคะแอดขอเน้นวิ่งรูดนะคะ เน้นวิ่งรูด 0 กับ 3 นะคะไอ้0กับ 8 นะคะ เน้นๆนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ เน้นวิ่งรูด 0 กับ 8 นะคะ แอดขอเน้นๆนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ตัวฟันตัวเน้นตัวรูดเนี่ยค่ะ มาดูตัวจับคู่นะคะ ตัวจับคู่แอดจะจับคู่ให้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ 0 0 0 8 0 7 8 0 8 8 8 7 2 0 2 8 2 7 นี่นะคะที่จับคู่ออกมาได้นะคะ มี 0 0 0 8 0 7 8 0 8 8 8 7 2 0 2 8 2 7 นะคะ นี่นะคะฮานอยรวมแนวทางฮานอยรวมวันที่ 11 นะคะ แอดลงให้นะคะ วิ่งรูดเน้นๆ 0 กับ 8 0 0 0 8 0 7 8 0 8 8 8 7 2 0 2 8 2 7 นะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าหวยแอดฮานอยแอดเนี่ย ถ้าหลุดวันหนึ่งแล้วก็เข้าเหมือนเดิมนะคะ ติดตามได้นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะ หวยทุกหวยมีหลุดมีเข้านะคะ ถ้าชอบก็ตามค่ะ แต่ถ้าใครติดตามแอดจริงๆอ่ะหวยฮานอยของแอดเนี่ย มันไม่ค่อยหลุดนะคะ ส่วนมากมีแต่เข้านะคะ เข้า2นอย3นอยก็มีนะคะ เข้าบางวันก็เข้านอยเดียว บางวันก็เข้า2นอย3นอยเนี่ยค่ะ เพราะแอดก็ไม่รู้ว่า ฮานอยแอดจะเน้นให้ฮานอยอะไรนะคะ มันก็ออกได้ทุกนอยนะคะ เนี่ยค่ะ แอดขอฝากช่อง ติดตามช่อง YouTube ให้แอดด้วยนะคะ ช่อง YouTube ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ แอดขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ แอดขอฝากช่องแอดด้วยนะคะ 99 @p พารวยค่ะ แต่แอดมาเปลี่ยนเป็นแอด เนี่ยค่ะแอดเปลี่ยนเป็นแอดภาษาไทยนะคะ 99 @p พารวย ช่อง YouTube 99 @p พารวยนะคะแอดขอฝากช่องด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อแป๊บนึงค่ะแอดลืม เน้นวิ่ง แอดลืมเน้นตัววงให้นะคะว่า เล่นตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเน้นตัวฟันนะคะ 0880 07 07 07 87นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ4คู่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะสวัสดีค่ะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังค่ะ